สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันสูตร 3 ตัวบนโต๊ดนะคะ สูตรที่ 4 นะคะ FC อันนี้จะเป็นสูตรใหม่แต่ก็เดินดีนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเทียบชนกับสูตรเก่าของเรา เหมือนจะมีชนกันอยู่นะคะ ดูให้จบนะคะ ท้ายคลิปนี้เหมือนพี่ช้างจะเอามาตัวที่ชนกันนะคะ ว่ามีกี่ตัวนะคะ FC นะ ขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ คำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายการพนันทุกชนิดนะคะ FC สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังนะคะ ส่วนที่เรามาตั้งเอามาคำนวณนะคะ ตัวนี้จะเป็น 3 ตัวบนของงวดนี้นะคะ แล้วตัวนี้หลักแสน หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบนของรางวัลที่ 1 ของ 6 ตัวนี้ของงวดนี้นะคะ แล้วก็ 2 ตัวล่างของงวดนี้นะ หน้าคอ 1 ของงวดนี้นะคะ ที่เรามาตั้งนะคะ มาช่วยกันบวกลบนะคะ หลักร้อยนะคะ เอา 3 ตัวนี้มาบวก 3 คงที่นะคะ 6 9 0 ค่ะ เอา 5 มาบวก 0 ก็เป็น 5 ค่ะ เอา 5 มาบวก 6 อีกทีนะคะ ก็เป็น 1 ค่ะ 1 บวก 3 นะคะ ก็เป็น 4 นะคะ 4 5 ค่ะ เอา 3 บวก 1 เป็น 4 ค่ะ 4 บวก 3 เป็น 7 ค่ะ 7 บวก 3 อีกทีก็เป็น 0 นะคะ แล้วบวก 6 คงที่นะคะ ก็เป็น 6 7 ค่ะ เดี๋ยวจับคู่ก่อนค่ะ งวดแรกนะคะ ก็จับคู่ได้ประมาณนี้นะคะ เอา 6 นี้บวก 3 นะคะ ก็เป็น 9 ค่ะ 9 2 3 ค่ะ เอา 0 บวก 7 ก็เป็น 7 ค่ะ เอา 7 บวก 6 นะคะ ก็เป็น 13 ค่ะ บวก 3 คงที่อีกทีนะคะ ก็เป็น 6 ค่ะ 6 7 ค่ะ เอา 5 บวก 8 เป็น 13 นะคะ 3 บวก 4 เป็น 7 ค่ะ เอา 7 บวก 4 อีกทีก็เป็น 1 นะคะ บวก 6 คงที่นะคะ ก็เป็น 7 ค่ะ 8 นะ ส่วนงวดนี้นะคะ ก็เข้าที่มุมนี้นะคะ FC ส่วนงวดนี้รู้สึกว่าจะมาตรงๆนะคะ ต่อกัน งวดที่เพิ่งออกไปนะคะ เอา 9 นี้บวก 3 นะคะ ก็เป็น 12 ค่ะ 2 5 6 ค่ะ เอา 8 บวก 7 เป็น 15 ค่ะ 5 มาบวก 8 อีกที ก็ลงท้ายเลข 3 ค่ะ บวก 3 คงที่นะคะ ก็เป็น 6 เป็น 7 ค่ะ เอา 7 บวก 7 เป็น 4 ค่ะ 4 มาบวก 4 เป็น 8 ค่ะ เอา 8 บวก 4 อีกทีนะคะ ก็ลงท้ายเลข 2 ค่ะ เอา 2 บวก 6 คงที่นะคะ ก็เป็น 8 ค่ะ 8 9 นะคะ จับคู่ก่อนนะคะ ส่วนงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ เขาจะเข้าที่คู่โต๊ดนี้นะคะ สูตรใหม่นะคะ FC เราก็จะเอาไปเทียบชนกับสูตรเก่าของเรานะคะ ก็สูตร 3 ตัวบนของพี่ช้างก็น่าจะประมาณนี้นะคะ มาบวกกันงวดที่จะออกนี้นะคะ นี่ก็เป็น 3 ตัวบนของงวดนี้นะคะ อันนี้ก็หลักแสน หลักหมื่น หลักพันนะคะ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบนนะคะ สองตัวล่างของงวดที่ผ่านมานี้นะคะ นี่ก็หน้าคอ 1 นะคะท่านผู้ชม เอา 6 นี้มาบวก 3 นะคะ ก็เป็น 9 2 3 ค่ะ เอา 0 บวก 5 ก็เป็น 5 ค่ะ แล้วก็บวก 6 นะ ก็ลงท้ายเลข 1 ค่ะ บวก 3 คงที่อีกทีนะคะ ก็เป็น 4 ค่ะ 4 5 นะคะ เอา 6 นี้มาบวก 1 เป็น 7 ค่ะ บวก 5 บวก 5 ก็ยังเป็น 7 ค่ะ เอา 7 บวก 6 คงที่อีกทีนะคะ ก็ลงท้ายเลข 3 ค่ะ 3 4 ค่ะ จับคู่ก่อนนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จับคู่เสร็จแล้วนะ FC เขาก็มีชนกันอยู่นะ เดี๋ยวพี่ช้างเอาให้ดูนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูแป๊บนะ แคปเจอร์ก่อนนะคะ มีชนกันหลายตัวเลยนะคะ งวดนี้นะ เขาจะชนกันที่ตัวนี้บ้างนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ แล้วตัวนี้นะคะ ส่วนที่เหลือนะ แล้วแต่ FC นะคะ ประมาณนี้นะ เขาจะออกตรงกับวันเสาร์เนาะ เลขอะไรบ้างเนาะ 7 หรือ 8 หรือ 9 นะคะ บางทีเขาก็จะออกแบบนี้บ้างนะ FC เดี๋ยวให้ดูที่ชนกันค่ะ ก็สรุปคร่าวๆไปก่อนนะคะ FC ตัวนี้จะชนกันอยู่ 3 สูตรนะ 1 2 3 นะคะ อันนี้ 3 สูตรค่ะนะ ที่เหลือเนี่ยชนกันแค่ 2 สูตรนะคะ นี่ก็ 2 สูตรนะคะ นี่ก็ 2 สูตรนะ นี่ 2 สูตรนะคะ อันนี้ก็ 2 สูตรนะ นี่ก็ 2 สูตรนะ นี่ก็ 2 สูตรนะคะ อันนี้ก็ 2 สูตรนะคะ ที่ช้างมาตั้งไว้นะคะ อันนี้ 1 2 1 2 1 2 นะ 1 2 1 2 1 2 1 2 นะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะ ตามสูตรเท่านั้นนะคะ ส่วนอันนี้พี่ช้างก็แค่เอามาตั้งไว้เฉยๆนะคะ ก็รู้สึกว่าชอบแค่นั้นเองนะคะ แล้วแต่ FC นะคะ พี่ช้างก็ยังไม่ฝันหลายงวดแล้วนะ พูดตรงๆ บางทีอะเราก็เอาความฝันนั้นนะเอามาตัดในสูตรอีกทีนะคะ หรือว่าความฝันนั้นเขาจะมาตรงกับในสูตรหรือเปล่านะคะ ส่วนที่ผ่านมานะคะ คนเรามันอยู่ที่โชคนะ FC บางทีงวดที่ผ่านมานี้ที่อะไรนะ ตัวนี้นะ 669 นี้พี่ช้างก็เอามาเขียนไว้แล้วว่าจะเอามาเป็นตัวกันนะคะ ไม่ได้ไปหาซื้อเลยนะคะ เรามันอยู่ที่โชคนะ ไม่ใช่ว่าเห็นเขาสูตรเข้าแล้วต้องถูกทุกงวด ไม่ใช่เลยนะ อย่างเช่นหวยลาวนะ พี่ช้างก็เขียนแล้วนะ เขียนแล้วเขียนแบบนี้เลย เอ้ย เขียนในนี้ไม่ได้เนาะ มันลาย เขียนเลยนะ หวยลาวพี่ช้างก็จะเขียนว่าอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะ แล้วก็เขียนแบบนี้นะ เออ แล้วก็วงไว้นะ แล้วก็ไปเอาตัวที่มันติดตัวเลข 7 นะ อ่ะ ตัวนี้ไม่เอานะ อ่ะ เห็นไหมคะ มันอยู่ที่โชคนะ มันไม่ใช่ว่า เอ๊ะ เขาสูตรเขาเข้าเราก็ต้องถูกทุกงวด ไม่ใช่นะ FC เออ แคปเจอยัง แคปเจอยัง อันนี้สามตัวบน ถ้าสมมติว่ารอพี่ช้างไม่ไหวแล้วที่วันที่สรุปนั้นก็ประมาณนี้ก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวที่เด็ดๆ อีกไหมก็ยังไม่รู้นะ จากคลิปนี้ไปก็น่าจะคำนวณสองตัวล่างให้นะคะ FC สองตัวล่างหรือว่าดับบนหรือว่าวิ่งบนเด่นบนก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เรามาดูย้อนหลังสักหน่อยนะคะ งวดที่ 1 เข้ามา อันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะคะ FC เข้ามาด้านบนนะคะ ส่วนงวดที่ 2 ก็ยังมาด้านบนมุมซ้ายขวานะคะ งวดที่ 3 เขาจะมามุมด้านล่างนะคะ รู้สึกว่าไม่บนก็ล่างนะ เออ อันนี้ถ้าสมมติว่าเขาจะมาบนก็แถวนี้เนาะ อันนี้ก็สวยนะ ความจริงนะ อันนี้ก็สวยนะคะ เออ อยากเอาไปติดไปบ้างก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเขามามุมล่างจริงๆนะ พี่ช้างก็ชอบตัวนี้นะ แล้วแต่ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาพบกันสูตรสองตัวล่างนะคะ ยังไม่ได้หาไว้เลย เดี๋ยวจะหาให้ FC นะคะ เออ ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้นะคะ ยังหาไม่เจอก็น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งถึงจะเอามาลงให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ FC เก่าและใหม่นะคะ ก็ขอให้โชคดี ขอให้เฮง ขอให้ปังทุกๆ ท่านทุกๆ คนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ